สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอ่านงานเรื่องวิธีช่วยทรราชจากความมืดตอนที่ 27 แล้วก็ตอนที่ 28 นะคะ ในที่สุดก็จับตัวได้สักที ตึง คุณหนูจะรีบไปไหนขนาดนั้นเหรอ คิคิไปผ่อนคลายกับพวกเราสักหน่อยได้ไหม ละเล่น บ้าเอ๋ย เป็นเรื่องจนได้ เป้าหมายของพวกนั้นคือฉันค่ะ เพราะงั้นฉันจะไปเองคุณหนีไปเถอะค่ะเรนคะ ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าทำตามที่ฉันบอกเถอะค่ะเรน สเตลล่าฉันไม่ได้ทำแบบนี้เพื่อคุณสักหน่อย ไม่ดีกว่าค่ะ แทนที่จะบุ่มบ่ามหนีไปคนเดียว การอยู่กับสเตลล่าน่าจะปลอดภัยกว่านะคะ ต่อให้ฉันหนีไปคนเดียวตอนนี้ก็คงไร้เปล่าประโยชน์ คิคิคิด เห็นทุกอย่างแล้วสินะ ยังไงเจ้าพวกนั้นก็ต้องตามหาฉันที่เป็นพยานและปิดปากแน่นอนละเลน ให้ตายสิเธอคงจะเข้าใจอะไรผิดไปแบบโลกสวยสินะ แล้วระหว่างสองคนนี้คือ ใครคือคุณหนูสเตลล่าล่ะ คนขวาหรือเปล่า หรือว่าคนซ้ายไม่สิ ต้องเป็นคนขวาแน่ๆ ไม่ใช่สักหน่อย ไอ้โง่เอ้ย เขาไม่ได้บอกว่าสวมผ้าปิดตานี่นา ต้องเป็นคนซ้ายแน่นอน ถ้างั้นยายผ้าปิดตานั่นคือใครล่ะ ไม่สิ สาวใช้มั้ง ไอ้พวกนั้นมาเรียกคนอื่นตามใจชอบ มองยังไงถึงได้คิดว่าเป็นสาวใช้ โอ้ อะไรกันยายสาวๆจ้องใหญ่เลยนี่ เอาเป็นว่าพาตัวไปทั้งสองเลยก็ได้ กึกกักกึกกัก นั่นมันสัญลักษณ์ของตระกูลเขาเอทีสพางคือเพื่ออะไรน่ะ ทำไมตระกูลเอทีสถึงช่วยพวกเราล่ะ เรียบร้อยแล้วครับคุณหนู ดีมาก กึบกับกึบกับ ที่รอดมาจากพวกเมื่อกี้มาได้มันก็ดีอยู่หรอกนะ แต่สถานการณ์ตอนนี้คืออะไรเนี่ย คือว่าขอบคุณนะคะที่ช่วยพวกเราเลดี้เซียน ไม่เป็นไรค่ะเลดี้สเตลล่า ไม่หรอกค่ะพวกเรารอมาได้ก็เพราะคุณเลยค่ะ ว่าแต่ว่าท่านนั้นคืออะจะว่าไปแล้วฉันไม่เคยเจอกับเชียนเอทีสสักครั้งเลยสินะ ฉันคือเรนจากตระกูลฮาร์ทค่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ฉันขอบคุณ ช้าไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยพวกเราในวันนี้แล้วก็เรียกฉันว่าเชียนเฉยๆก็ได้ค่ะ ค่ะ เชียนหวังว่าครั้งหน้าเราจะได้พบกันอีกนะคะ ว่าแต่เชียนคิดยังไงถึงได้ช่วยสเตลล่ากันน่ะ ในต้นฉบับเชียนเอทิต้องการที่จะยืนอยู่เคียงข้างเจเน็ตยิ่งกว่าใครๆ เพราะงั้นจึงไม่เคยมีเหตุการณ์ที่เธอยื่นมือไปช่วยสเตลล่าสักครั้ง ตามแบบฉบับของรักสามเส้า การตอบแทนงั้นเหรอ จะว่าไปแล้วเรน ได้ยินว่าคราวก่อนคุณมาที่ปราสาทเขาแล้วเหยียบย่ำศักดิ์ศรีท่านพี่ไม่มีเลยนี่คะ คะ ฉันได้ยินมาทั้งเรื่องทั้งหมดมาจากพ่อบ้านแล้วค่ะ ถึงกับทำให้เจ้าคนดื้อด้านล้าสมัยนั่นพูดไม่ออกได้ เจ้าคนดื้อด้านล้าสมัยนั่น ฉันน่าจะได้เห็นภาพนั้นกับตาตัวเอง น่าเสียดายมากเลยค่ะ ยิ้ม คะ เธอชอบที่ฉันด่าพี่ชายแท้ๆของเธองั้นเหรอ จริงสิ ถ้าตอบแทนด้วยสิ่งนี้ก็น่าจะดีนะ รีบรับไปสิคะ นี่คือ งานเลี้ยงน้ำชาที่จัดขึ้นที่ปราสาทเขาเป็นประจำค่ะ ถ้าพอมีเวลา ฉันอยากให้ทั้งสองท่านมาร่วมงานนะคะ ไม่จำเป็นต้องตอบแทนด้วยอย่างอื่นหรอกค่ะเรน ดูเหมือนจะชอบเรื่องแบบนี้มากเลยสินะ คงเพราะสเตลล่าไม่ค่อยได้รับคำเชิญแบบนี้เลยยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ เฮ้ย ขอบคุณนะคะเชียน ถ้าหากมีเวลาฉันจะไปแน่นอนค่ะ ฮู้ฮู้ดีใจจังเลยค่ะเรน สะลึมสะลือ แปลกจัง ตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะที่เรานอนหลับสบาย โดยที่ไม่มีอลิซช่วย ยิ่งกว่านั้นคือ ไม่มีเรื่องพันธนาการด้วย ทั้งที่เราสวมไว้ก่อนนอนแล้วนะ แตกต่างจากปกติมีแค่เราคนเดียวอยู่ในห้องอันมืดมิด คิดว่าชินกับค่ำคืนที่เคลิ้มหลับไปคนเดียวแล้ว แต่วันนี้ดูว่างเปล่าแปลกๆ ใครน่ะ ดูจากการเคลื่อนไหวแล้วมีแค่คนเดียวสินะ เป็นคนที่เก่งกาจถึงขนาดเอาชนะอัศวินที่อยู่ตรงทางเดินได้เลยเหรอ ชะงัก ใบหน้านี้ เธอ คือใบหน้าที่เราเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ใบหน้านี้ เธอคือใบหน้าที่เราเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ตุบ เธอ ทำไม ทำไมถึงมาฆ่าฉันทุกครั้งเลยล่ะ ทำไมนักลอบสังหารคนนี้ถึงมาฆ่าเราตั้งหลายครั้งหลายครากันล่ะ กันนะ เจเน็ตจำผู้หญิงคนนี้ได้ เธอคือคนที่จ้องจะทำร้ายเขาทุกคืนราวกับว่าเป็นครั้งแรก เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเธอตายด้วยน้ำมือฉันไปแล้วนี่นา ฉึก ตุบ หึบ เหลือบ เกร็ง ว่าแล้วเชียวว่าจะว่าไปแล้วก็น่าแปลกจริงๆ ฮู้ เหมือนเราฆ่านักลอบสังหารคนเดิมทุกครั้งเลยน่ะ แต่พอตื่นขึ้นมาจากฝันจริงๆ เราก็จำอะไรไม่ได้เลย จำได้แค่ว่าเป็นผู้หญิงเท่านั้น เธอเป็นใครกันแน่ มาแล้วเพคะฝ่าบาท มีเรื่องอะไรจะต้องแจ้งฉันไหม มีคนจากตระกูลฮาร์ทมาเพคะ บอกว่าคาร์ล ฮาร์ทที่เป็นผู้นำตระกูลสุขภาพย่ำแย่ลงจึงจะส่งสโนว์ฮาร์ทมาเข้าเฝ้าแทนในอีก3 วันเพคะ นอกจากเรื่องนั้นแล้วมีเรื่องที่เกี่ยวกับเรนฮาร์ทบ้างไหม หม่อมฉันแจ้งเรื่องการรับประทานอาหารร่วมกับตระกูลฮาร์ทรวมถึงเรนฮาร์ทด้วยไปแล้วเพคะ แต่คราวนี้ก็ยังไม่ได้รับคำตอบเกี่ยวกับเรนฮาร์ทอยู่ดีเพคะฝ่าบาท บอกพวกเขาไปอีกครั้งว่าความอดทนฉันนั้นมีขีดจำกัดนะ มีอะไรอีกไหม มีจดหมายส่งมาหนึ่งฉบับเพคะ จดหมายจากใคร คือว่ากระซิบ ว่าแล้วเชียว ถ้างั้นคนที่รอฉันอยู่ที่ห้องภารโรงก็คงจะเป็นเคเอลสเปซสินะ ใช่แล้วเพคะฝ่าบาท จะทรงอ่านจดหมายตอนนี้เลยไหมเพคะ ไม่เป็นไร ฉันไปที่ห้องภารโรงเลยดีกว่า เสด็จแล้วหรือพะยะค่ะฝ่าบาท ไม่ได้เจอกันนานนะ มีเรื่องอะไรเหรอ วันนี้ไม่ใช่วันที่เรานัดกันไว้นี่นา แถมยังไม่เห็นเลดี้จากตระกูลบารอนเลย กระหม่อมมาด้วยเรื่องอื่นพ่ะย่ะค่ะ อืม ถ้างั้นมาด้วยเรื่องอะไรงั้นเหรอ กระหม่อมขอฟังคำตอบเรื่องข้อตกลงที่กระหม่อมเสนอเมื่อคราวก่อนเลยได้ไหมพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท ข้อตกลงเมื่อคราวก่อน ชูด หมายถึงข้อตกลงที่ให้เราปกป้องสเตลล่าเบสสินะ นายมาเร่งเร้าเอาคำตอบจากจักรพรรดิงั้นเหรอ ช่วงนี้มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเลดี้บารอนงั้นเหรอ ชีวิตของนางตกอยู่ในอันตรายงั้นเหรอ ฉันขอถามอะไรสักอย่าง นายพร้อมจะทำทุกอย่างที่ฉันสั่งแล้วเหรอ ถ้าหากคำสั่งนั้นไม่เป็นอันตรายต่อสเตลล่ากระหม่อมจะทำทุกคำสั่งอย่างไม่มีข้อแม้พ่ะย่ะค่ะ แกรก พรึบ พรึบ หลังจากสเตลล่าเบสมีความเป็นความสามารถที่จักรวรรดิอื่นต้องอยากได้เหมือนกันอย่างแน่นอน แล้วถ้าฉันอยากใช้พลังของเธอเพื่อจักรวรรดิล่ะ นายจะทำยังไง ที่ตรัสมาจะใช้เพื่อจักรวรรดิกระหม่อมขอถามถึงเจตนาที่แท้จริงได้หรือไม่พ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท ยิ้ม ถ้าฉันอยากจะแต่งตั้งให้นางเป็นจักรพรรดินี นายจะว่ายังไง เรื่องนั้น ถ้าหากสเตลล่าต้องการกระหม่อมก็จะปกป้องนางตามคำสั่งของฝ่าบาทพ่ะย่ะค่ะ เป็นผู้ชายที่มองแค่สเตลล่าเบสแค่คนเดียวจริงๆสินะ การมีชีวิตอยู่เพื่อคนเดียวเพียงคนเดียวถึงจะเป็นชีวิตแบบที่เราไม่เข้าใจ แต่การมีชีวิตแบบนั้นก็คงไม่ใช่เรื่องแย่ซะทีเดียว ถ้าหากฉันยื่นมือไปช่วยสเตลล่าเบส ก็มีความเป็นไปได้สูงว่านางจะกลายเป็นเป้าหมายของเหล่าชนชั้นสูงที่ต่อต้านฉัน กระหม่อมจึงอยากขอร้องพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท ผึบ ได้โปรดออกคำสั่งให้กับดาบของฝ่าบาทด้วยพ่ะย่ะค่ะ ออกคำสั่งให้กระหม่อมปกป้องสเตลล่าเพื่อจักรวรรดิว่าแล้วเชียว นี่คือจุดประสงค์ที่แท้จริงสินะ เขาต้องการข้ออ้างที่จะทำให้สามารถปกป้องสเตลล่าเบสได้อย่างเป็นทางการ แล้วก็ต้องการอำนาจขององค์จักรพรรดิด้วย คนคนนี้คงจะทำได้ทุกอย่างเพื่อปกป้องสเตลล่าเบสก็ได้ ในเมื่อนายต้องการที่จะเป็นดาบของฉัน นายห้ามทรยศฉันเด็ดขาดพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท ฉันจะส่งโจ๊กเกอร์ไปคอยดูแลนาง ยิ้ม และนายก็เช่นกัน จงปกป้องสเตลล่าเบสเพื่อจักรวรรดิ รับทราบพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท ดีมาก ลุกขึ้นได้แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นสุด มันคงพิลึกน่าดูที่ทั้งสองคนซึ่งตัวติดกันตลอดต้องแยกจากกัน ถ้าเพื่อเธอแล้ว ฉันยินยอมเป็นดาบก็ได้สเตลล่า คู่รักความหวานเลี่ยนที่ทำให้ไม่รู้ตัว เพลง ไม่เป็นไรใช่ไหมพ่ะย่ะค่ะฝ่าบาท อะไรกัน